ในหนึ่งล็อตที่เราไปเอาอะของเสียนั่นคือเราต้องเตรียมตัวเลยว่าเราขาดทุน ก็อย่างที่บอกว่าเล่นมือสองงั้นแนวโน้มที่ขาดทุนอะเยอะมาก ก็ไลฟ์ประมาณ2วันก็โดนปิดอีก พอเหมือนจะผ่านไปด้วยดีบาบอก็มาเสีย เขาก็มาชนหลังแล้วเราก็กระเด็นออกไปคือแบบณตอนนั้นคือขยับตัวเองไม่ได้เลย เพราะว่ามันกระแทกแรงไง
สวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ The Iron MASU ในช่วงของนัดคุยนะครับวันนี้ผมมีนัดคุยกับเจ้าของกิจการธุรกิจออนไลน์นะครับที่คลั่งวัวที่สุดใน 3 จังหวัดบ้านเรานะครับคนคนนี้นะครับมีผู้ติดตามในเพจทั้งหมดเกือบ 900,000 ผู้ติดตามเลยนะครับใช่เลยครับวันนี้ผมอยู่กันที่ Makee Shop นะครับวันนี้นะครับเราจะมาคุยกับกะฟากันครับว่ากะฟาเป็นใครมาจากไหนและกว่าที่เขาจะประสบความสำเร็จเนี่ยเขาต้องประสบอะไรบ้างนะครับ ไปดูกัน ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ในออฟฟิศของกาฟาใน Makee Shop แล้วนะฮะวันนี้เราอยู่กับกาฟาฮะมาแล้วโอเคก่อนอื่นเดี๋ยวให้กาฟาได้แนะนำตัวกันก่อนแล้วกันนะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะก็กะฟานะคะชื่อจริงก็มักกิยะแซมะแซนนะคะแต่ว่าชื่อที่ลูกค้าเรียกก็คือจะเป็นชื่อกะฟาค่ะ
คำถามแรกที่ผมอยากจะถามเลยคือชื่อคือมาเกียแล้วกาฟามาจากไหน
คือก่อนหน้านี้ก็คือกะฟาจะมีเป็นธุรกิจร้านโทรศัพท์แล้วก็ชื่อเป็นร้านฟาโฟนคือประมาณว่าเป็นธุรกิจโทรศัพท์คือธุรกิจครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใช้เป็นฟาโฟน1ฟาโฟน2ฟาโฟน3อะไรเงี้ย
คนก็ติดตั้งแต่ขายโทรศัพท์ตอนนี้ก็เป็นกะฟากะฟากะฟามาเรื่อยๆรู้เลยนะน้องๆหลายๆคนนะครับที่อยากจะรู้ว่ากะฟามาจากไหนเนี่ยได้คำตอบแล้วนะตอนนี้ผมอยากจะรู้ว่าชีวประวัติไม่ใช่ถึงว่าเอากับชีวประวัติเลยเหรอประมาณว่า
ถูกต้องถูกต้องค่ะก็มาใช่ใช่ อ่า
ประวัติเป็นยังไงบ้างเป็นใครมาจากไหนบ้านอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ก็บ้านกะฟาอยู่ยะลานี่แหละก็คือโดยเดิมก็คือเป็นคนยะลาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เกิดที่นี่แล้วก็โตที่นี่
คือในตัวเมืองยะลานี่เลยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะแล้วก็ถ้าหาว่าเรียนที่ไหนก็คือเรียนที่ปัตตานีก็คือวะโอก็คือบราโอแหละจบที่บราโอม.6 อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แต่งงาน ทำธุรกิจไปเลยเลยค่ะ
คือชีวิตในวัยเด็กก็คือแค่ยะลากับปัตตานีแค่นั้นเลย
ถูกต้องค่ะ
ไม่เคยใช้ชีวิตที่อื่นเลยใช่ไหม
ยังไม่เคยค่ะ
แล้วได้เรียนต่อไหมฮะหลังจากนั้น
ไม่ค่ะ
ไม่ได้เรียนต่อเลย
จบม.6 แล้วก็แต่งงาน
แล้วก็แต่งงาน
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่นะหลายๆคนก็มีชีวิตแบบนี้นะน้องๆเราพอหลังจากจบม.6 ใช่ไหมฮะแล้วแต่งงานเนี่ย ชีวิตหลังจากนั้นเป็นยังไงบ้างฮะ
จบม.6 แต่งงานเสร็จแล้วปุ๊บก็คือจริงๆอ่ะก็มีเรียนก็ สมัครจะเรียนต่อกุริยะอะไรเงี้ยแล้วก็พอดีช่วงนั้นก็คือท้องแล้วก็แพ้ท้องก็เลยไม่ได้ไปเรียนเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แต่ว่าก่อนนั้นก็คือแบร์กาฟาเขาจะเปิดร้านโทรศัพท์อยู่แล้วอะค่ะไปอยู่เฝ้าร้านกับแฟน
นั่นคือธุรกิจแรกเลย
ใช่ค่ะธุรกิจแรกเลย
แล้วเป็นไงมาไงถึงมาขายออนไลน์ได้
พอเวลาเราแบบว่าเราแต่งงานเสร็จปุ๊บแล้วก็เราก็แบบว่ามีลูกอะไรเงี้ยค่ะเงินมันเข้ามาช่องทางเดียวอะไรเงี้ยมันก็แบบว่าเนาะแล้วก็เสร็จทีนี้ก็ฟ้าก็เลยคิดว่าเฮ้ยคุยกับแฟนว่าอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองทำเป็นอาชีพเสริมอะไรเงี้ยค่ะก็ทำงานที่บ้านเลี้ยงลูกพลางอะไรพลางอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคือแฟนนี่คือทำงานหลักอยู่ที่ร้าน
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วเราอยู่บ้านเป็นแม่บ้านอยู่บ้าน
ถูกต้อง
เลยอยากจะแบบเฮ้ย
เอยใช
ช่วยทาง่บ้านบ้างใช่ไหมครับเริ่มต้นยังไงครับตอนนั้นเริ่มต้นยังไง
ถูกต้องถูกต้องค่ะ ตอนที่ก็พาทำธุรกิจกับแบร์ช่วงนั้นอ่ะมันเป็นช่วงไลฟ์สดอะไรประมาณนี้ค่ะคือมันเริ่มที่จะมีไลฟ์สดเข้ามาแล้วก็จากที่นี้ปุ๊บณตอนนั้นก็ถามว่าเป็นลูกค้าออนไลน์ไหมก็เป็นเหมือนกัน
อ๋อเริ่มจากการเป็นลูกค้าออนไลน์อ๋อ
ใช่ค่ะใช่เริ่มแรกเริ่มก็คือเป็นลูกค้าออนไลน์ชอบ CF รองเท้าเฮ้ยก็เลยมีไอเดียว่าเฮ้ยเราลองเปิดกล้องไลฟ์โทรศัพท์ดูไหมอะไรเงี้ยก็ตอนนั้นก็เปิดกล้องนั่งคุยกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรากฏว่าเหมือนกับว่ายอดขายที่เราขายอ่ะเหมือนเราเปิดร้านอีกหนึ่งร้านอะไรเงี้ย สุดท้ายปุ๊บก็เลยคุยกับแฟนว่าอยากขายรองเท้าอ่ะคืออยากขายกับสิ่งที่เราชอบอะไรเงี้ยเราชอบรองเท้าเสื้อผ้ากระเป๋าอะไรเงี้ยเราชอบมาก
แล้วเป็นคนชอบที่จะชอบคุยกับกล้องอยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะ
แล้วสมัยเรียนเคยแบบมีกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการใช้กล้องใกล้อะไรกันฮะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเลยพื้นฐานการใช้แค่กล้องไม่มีเลย
ใช่ ไม่มีค่ะ
แต่ชอบ
แต่ชอบ
เฉยๆแต่ไม่มีพื้นฐาน
ใช่ค่ะ
เห็นไหมฮะน้องๆไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานการแบบต้องใช้กล้องต้องใช้กล้องเป็นต้องใช้มือถือเป็นนะเรื่องพวกนี้มันเป็นทักษะที่สามารถศึกษาได้
ใช่ค่ะ
เรียนรู้ได้แล้ว เปลี่ยนจากโทรศัพท์ไปรองเท้ายังไงครับ
อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองอยากไลฟ์สดอยากทำอยากขายรองเท้าด้วยความที่เราชอบก็เลยก็ไปนั่งขายรองเท้าเล่นๆไลฟ์คุยกับลูกค้าก็นั่งขายแต่ผลปรากฏว่าคือจากการที่เราทำอะไรเงี้ยจากจะเป็นอาชีพเสริมพอเราขายดีความมุ่งมั่นอะไรเงี้ยมันก็เริ่มมาแล้วเราก็เริ่มเห็นเป็นตัวเงินอะไรเงี้ย
อืม
เงินมันเข้ามาในบัญชีเราเราก็เริ่มมีความสุขเฮ้ยมันได้เงินนะอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเฮ้ยลองแบบว่าลองสั่งมาแบบจำนวนเยอะๆก็นั่งขายนั่งเล่นขายไปประมาณมันก็ขายดี
อืม คือตอนนั้นคือไลฟ์สดไปด้วยเลี้ยงลูกเป็นแม่บ้านไปด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แบ่งเวลายังไงตอนนั้น
ช่วงเวลาที่เราจะไลฟ์เราก็จะไปฝากคือลูกนั่งเล่นกับแฟนอะไรเงี้ยนั่งเล่นกับแม่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เลยว่าแต่ว่าตอนนั้นก็ไม่ได้ทำจริงจังเลยมากมายก็เปิดกล้อง1 ชั่วโมงไลฟ์ขาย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 แล้วก็ปิดกล้องอะไรเงี้ย
พอในช่วงนั้นน่ะขายรองเท้าก็ดีใช่ไหมขายโทรศัพท์ก็ดีแล้วเนี่ยแล้วเป็นไงมาไงถึงมาเป็นกระเป๋าล่ะ
ก็ตอนนั้นน่ะที่เจอปัญหาก็คือเวลาเราขายรองเท้ามันเป็นรองเท้ามือสอง หนึ่งปัญหารองเท้าผิดคู่บ้างและอีกอย่างก็คือปัญหาเรื่องแบบว่าประมาณว่าเวลาเราขายเหมือนไซส์38มีไหมคะไซส์36มีไหมซึ่งเป็นรองเท้ามือสองมันเป็นอะไรที่จำกัดมันยากมากส่วนใหญ่มันจะเป็นไซส์35
อ๋อ
36เพราะมันเป็นรองเท้าเซเลบเกาหลีไง
อ๋อ
ก็คือเป็นไซส์แบบไซส์สาวเกาหลีอะไรเงี้ยแล้วเราไซส์สาวไทยไงมันก็แบบรองเท้ามันก็ไซส์ใหญ่อะไรเงี้ยค่ะในหนึ่งล็อตที่เราไปเอาอะของเสียนั่นคือเราต้องเตรียมตัวเลยว่าเราขาดทุน
ของเสียเยอะไหมฮะในแต่ละล็อตนั้น
เยอะ เยอะ
กี่เปอร์เซ็นต์ได้ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์
ประมาณ 20-30% ได้อะ
โอ้โห 20-30%
ใช่ค่ะมันเยอะเพราะว่ามันเป็นรองเท้ามือสองไงใช่ก็เลยแบบคุยกับแฟนว่าพอเรามองถึงความขาดทุนเยอะอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันไม่โอเคแล้วนะรองเท้า
โอ้โหเยอะมากนะ เสี่ยงความเสี่ยงเยอะเกินไป
ใช่ความเสี่ยงเยอะก็เลยบอกว่าเราไปทำกระเป๋ามือสองดีกว่า
รองเท้ากระเป๋าอันไหนตอนนั้นยอดขายถ้าเทียบกันแล้ว
รองเท้า
รองเท้าดีกว่าแต่ด้วยมีอุปสรรคเรื่อง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือมันข้อจำกัดความเสี่ยงของรองเท้ามันเยอะกว่ากระเป๋าเขาบอกว่าคนที่เล่นของมือสองเนี่ยคือแบบต้องเป็นคนตาดีมากนะต้องมีจินตนาการอ่ะ
ใช่ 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 ใช
ต้องมีจินตนาการในการที่จะไปเลือกของมาว่าไปเลือกของมาเสร็จแล้วเฮ้ยไอเนี้ยต้องขายได้เนี่ยมีหลักการหรือมีอะไรไหมครับที่เราจะไปเลือกกระเป๋าหรือรองเท้าว่าไอ้คู่นั้นคู่นี้ถึงจะขายได้อะไรเงี้ย
่ เราเน้นความชอบของเราเลย
เน้นเราเป็นหลักใช่ไหมฮะ
ใช่ กาฟาจะเน้นคืออะไรก็แล้วแต่ที่กาฟาจะขายกาฟาจะเน้นกาฟาเป็นหลักพอเรามองแล้วแบบเรามองว่าเฮ้ยมันสวยมากๆเลยอะไรเงี้ยกลับกลายเป็นว่าความชอบของเราแล้วลูกค้ามาดูเรามันก็จะเป็นแนวสไตล์เดียวกันอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม อืมขายกระเป๋ามือสองดีอยู่แล้วแล้วทำไมถึงข้ามมาเป็นกระเป๋าใบใหม่
ตอนนั้นก็อย่างที่บอกว่าสินค้ามือสองไงสินค้ามือสองเหมือนเราไปเลือกบางทีซิปเสียบ้างหนังลอกบ้างซับในด้านในเสียคือเวลาเรามันเป็นของมือสองที่แบบว่ามันอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์แล้วเราไปเลือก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 มาการทำความสะอาดอะ
อืม
กับจำนวนเยอะที่เราไปซื้ออะบางทีเขาก็ทำไม่ได้แบบว่าขนาดนั้นไงแล้วเวลาเขาส่งของมามันก็ไม่ได้ยัดทรงไงแล้วเหมือนกระเป๋าที่มันเป็นทรงแข็งๆถ้าเราไม่ได้ยัดทรงอะไรเงี้ยแล้วมันทับทับซ้อนซ้อนซ้อนกัน
อืม
มันก็หักไงก็อย่างที่บอกว่าเล่นมือสองงั้นแนวโน้มที่ขาดทุนอะเยอะมาก
อืม
มากจริง
อืม ก็เลยเริ่มมาเป็นกระเป๋า
ๆกระเป๋าใหม่
มือหนึ่ง
ใช่กระเป๋ามือหนึ่งถ้าเราลองเปลี่ยนมาขายเป็นกระเป๋าใหม่นี้มันจะดีกว่าไหมก็นั่งปรึกษากับแฟนอะไรเงี้ยก็ด้วยความที่แฟนก็หัวการตลาดด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบก็ลองดูเพราะว่าในเรื่องความเสี่ยงการทำธุรกิจคือ
ใช่ไหม อืมอืม มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วเราชอบอยู่แล้วอย่างเงี้ยคือชอบท้าทายกับชีวิตตัวเอง
คือความเสี่ยงในทางธุรกิจอ่ะมันมีอยู่แล้วแต่อันนี้เสี่ยงและคุ้มกว่ากัน
ใช่ค่ะ ใช่ก็เลยแบบอ่ะก็ลองเดินไปดูกระเป๋าแนวที่เราชอบ
ใช่ไหม อืม
ก็อย่างที่บอกว่าจะเน้นความชอบของตัวเองไว้ก่อนเป็นหลักอะไรเงี้ยค่ะไปมองดูรุ่นนี้ดีนะสวยนะหนังดีหนังสวยจับเรานุ่มมันเรามองแล้วว่ากลับมาปุ๊บมันต้องขายได้แน่ๆเลยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืมคือเรา แล้วช่วงที่ทำตอนนั้นที่เริ่มดูว่ามันเริ่มดีแล้วนะเริ่มดีเรื่อยๆแก้ปัญหาเรื่อยมีอุปสรรคหรือว่ามีปัญหาอะไรหนักๆที่โหมเข้ามาไหมครับช่วงนั้น
โห เยอะมากไหนจะเรื่องการโดนปิดเพจจริงๆแล้วนะตอนนั้นน่ะมันเป็นกฎของ Facebook ไง
อ่าอ่าอ่า
แล้วมันก็จะมีแบบประมาณว่าเราไม่รู้ไงด้วยความที่เราไม่ได้ศึกษาเราก็ไปโพสต์อะไรสักอย่างนี่แหละเกี่ยวกับงานลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็เลยแบบโดนปิดเลยก็แบบ
ขายของไม่ได้เลยช่วงนั้น
ใช่ถ้าถามว่ามันเป็นการเริ่มต้นใหม่ไง
อืม
ณตอนนั้นนะคนก็ชมเราแบบก็มีแบบยอดหลักพันแต่พอเพจหนึ่งเพจมันโดนปิดปุ๊บเนี่ย เหมือนกับว่าเรากำลังต้องไปสร้างเพจใหม่
อืม
แล้วก็ต้องสร้างวิธีการนู่นนี่นั่นเพื่อที่จะให้ลูกค้าน่ะมันรู้จักเพจใหม่ของเราไง ก็ณตอนนั้นก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ในการขายของเลย
อืม คืออย่างนี้ก็คือพอ2 อาทิตย์ในช่วง2 อาทิตย์ที่โดนปิดเพจคือไม่รอเปิดเพจใหม่เลยเพจเก่านี่ชื่อว่า
ไม่รอค่ะ เปิดเพจใหม่เลย Makee Shop ก็เพจใช่เพจ
มากี้ช็อปเหมือนกัน
Makee Shop นั่นแหละที่โดนปิดอ่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปสร้างเพจ M2D Makee Shop ก็ไลฟ์ได้2วันคนดูก็เริ่มกลับมาปกติ
อืม
ก็โดนปิดอีกก็เพราะว่าแอดมิน Makee Shop นั้นเราเอาชื่อแอดมินคนนั้นอะไปโพสต์ไง
อ๋อ
ไปโพสต์ลิขสิทธิ์แล้วก็เราก็เอาแอดมินคนเดิมอะมาดูแลในเพจ
ไป
M2D Makee Shop
ก็ โดนอีก
ถูกต้องก็โดนปิดอีกก็เลยไปไลฟ์ในเพจฟาริสทุเรียนทอดกรอบตอนนั้นเป็นเพจกระเป๋ามือสองยังไม่ได้เป็นทุเรียนทอดกรอบก็ไลฟ์ประมาณ2วันก็โดนปิดอีก
ข้อหา
อันนั้นรู้สึกว่าแชร์เยอะ
ใช่
<laughs> ใช่ คือมันโดน2รอบแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเริ่มกังวลแล้วว่ามันลูกค้าเขาจะรู้จักเราอีกหรือเปล่าแล้วความเชื่อถืออะด้วยความที่เราเปิดหลายเพจไงสุดท้ายก็จบที่เบคบายกะฟาก็คือไลฟ์ได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆคืออยู่ในช่วงระหว่างที่แบบว่า
อืม
Makee Shop กำลังจะโดนเปิดแล้วไง
อ่าก็คือช่วง2 อาทิตย์นี่คือสามเพจ
3เพจค่ะ
โดนหมดเลย
โดนหมดเลย
<laughs> แล้วทำยังไงถึงไม่โดนปิดอีก
ก็คือหลังจากนั้นเราก็เลยศึกษาว่าอะไรบ้างที่ Facebook เขาแบบว่าผิดเขาเรียกว่าผิดไหมผิดกฎของ Facebook ใช่ค่ะเราก็ไปศึกษานู่นนี่นั่นหลายๆอย่างก็หลังจากนั้นเราก็ไม่ได้ทำพอมันเริ่มจะดีขึ้นปุ๊บก็ไลฟ์ได้ประมาณสักแป๊บนึง
ผิดกฎของ Facebook ฮะ อืม
ล้มรถอีก
เป็นยังไงครับตอนรถผมก็ได้ข่าวนะตอนนั้นเป็นยังไงฮะ
ใช่ โอ้โหก็หนักเหมือนกันอะก็จะไปกินข้าวกับบังไงระหว่างนั้นก็จอดมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างอยู่แบบตรงกลางแล้ววัยรุ่นมาแบบแรงไงแล้วช่วงนั้นก็คือมันเป็นช่วงที่แบบว่ามันเป็นช่วงมักริบไงเขาก็มาชนหลังแล้วเราก็กระเด็นออกไปคือแบบณตอนนั้นคือขยับตัวเองไม่ได้เลยเพราะว่ามันกระแทกแรงไง
อืมอืม
เข้าโรงพยาบาล ไปเอ็กซเรย์ณตอนนั้นคือขยับไม่ได้คือตัวนี่เขียวช้ำหมดเลยเพราะว่าเราโดนหนักสุดเพราะว่าเราอยู่ด้านหลัง
อืม ครับ
แล้วก็เสร็จที่นี่ปุ๊บก็คือจะให้นอนโรงพยาบาลคำแรกที่เราพูดกับแบร์บอกว่าเราขอไม่นอนโรงพยาบาลนะขอไปพักผ่อนที่บ้านเพราะว่าณตอนนั้นต้องยอมรับว่ากาฟามีพนักงานเยอะ
เรามีเบื้องหลังที่ต้องดูแล
ต้องพนักงานกะฟาณตอนนั้นคือมีเป็นแบบว่า10 ชีวิตเลยอะประมาณ 30-40 คนมันก็เลยมีความรู้สึกว่าความรับผิดชอบของเราอะไรเงี้ยถ้าเราหยุดหลายวันแล้วเด็กเราจะอยู่ยังไง
อืม
อะไรประมาณนี้ค่ะแต่ตอนนั้นนะเขาไม่ให้อะไรเงี้ยเราก็เลยขอแบบหมอขอหมอเงียบๆว่าจะกลับนะเราไม่เป็นอะไรแล้วอะไรเงี้ยแต่จริงๆนะตอนนั้นนะคือสภาพร่างกายตัวเองไม่ไหวตอนกลับบ้านก็เด็กเขาเข้ามาเยี่ยมก็แบบให้พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่ตอนที่น้องเข้ามาเยี่ยมอะเรามองสายตาเขาแล้วแบบ
อืม อ่าฮะ คือไม่ไหวแล้ว
เหมือนประมาณว่าเขากังวลอยู่ว่าเฮ้ยเด็กเข้ามาฝากชีวิตกับเราแล้วถ้าเขาไม่ทำงานเขาจะกินอะไรอะไรประมาณนี้ค่ะตื่นเช้ามาปุ๊บ
อืม
ก็ทำตัวร่างกายแข็งแรงอาบน้ำแต่งตัว
สู้งานต่อ
สู้งานต่อ
โอ้แกร่งจริงๆ
ณตอนนั้นเหมือนพลังของน้องๆเหมือนสายตาที่เรามองเด็กอะไรเงี้ยค่ะ ความรับผิดชอบในตัวเราที่เราต้องมีคือความเป็นผู้นำอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยทำว่าเราต้องมีพลังนะเราอ่อนแอไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะพอเหมือนจะผ่านไปด้วยดีบาบอก็มาเสีย
เมื่อกี้มันด้านธุรกิจโดยตรงปัญหาทางด้านธุรกิจทางด้านร่างกายคนในทางด้านจิตใจบ้างล่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ อันนี้คือทางด้านจิตใจของบาบอเสียนะตอนนั้นคือมันเป็นอะไรที่แบบว่า
ตอนนั้นเป็นไงบ้างฮะ
หนักมากเหมือนมันไม่มีกำลังที่จะทำอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนเราทำธุรกิจเนี่ย ง่ายๆก็คือเราดูแลพ่อแม่ไง
อืม
แล้วก็ พอเขาเสียมันมีความรู้สึกเหมือนว่าเฮ้ยประมาณว่าเรารู้สึกว่าเราเหมือนเรายังไม่ได้เต็มที่กับเขาอะไรเงี้ยค่ะเขาเป็นโรคหัวใจอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เขาก็ต้องผ่าตัดหัวใจก็ตอนนั้นก็คือเหมือนเขาบอกว่าเขารู้สึกเหมือนเขาไม่ไหวเขาก็เลยฝากฝังเราว่าฝากดูแลน้องฝากดูแลแม่ให้ดีนะอะไรเงี้ยเราก็มีความรู้สึกเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วอะไรเงี้ยคือแบบต้องแข็งแรงสิเราต้องผ่านจุดนี้มาได้เราต้องผ่านมันได้นะอะไรเงี้ย
อืม
วันถัดไปก็ไปขายของด้วยสีตาคือสีหน้าแล้วก็สายตาแบบเศร้า
แต่ยังกัดฟันขาย
แต่กัดฟันขาย
สุดยอดจริงๆอะไรถึงทำให้เราผ่านช่วงชีวิตที่มัน หดหู่ตอนนั้นได้อะไรเป็นกำลังใจ
สำคัญที่สุดคือเปิดไลฟ์ปุ๊บแล้วแบบเหมือนลูกค้าเขารับรู้ไงว่า
อืม
เราอะกำลังเจอปัญหาอยู่ก็คือกระแทกจิตใจของเราอะไรเงี้ยณตอนนั้นลูกค้าให้กำลังใจกันเยอะมาก
ถึงแม้ว่าอุปสรรคต่างๆมันจะโถมเข้ามาแต่สิ่งหนึ่งที่กาฟ้าไม่เคยทิ้งคือลูกค้า
ใช่ค่ะเหมือนกาฟากับลูกค้ากาฟาจะมีความรู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นแค่แม่ค้ากับลูกค้า
อืม
แต่เราเหมือนกับว่าเป็นคนที่แบบว่าประมาณไหนนะเหมือนเรารักเขาเพราะว่าเหมือนเราให้ใจเขาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ประมาณนั้นคือเราไม่ได้คิดว่าเขาเป็นแค่ลูกค้าคือเรามีความรู้สึกเหมือนเขาเป็นพี่เป็นน้องกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือคนในครอบครัวเรา
ถูกต้องค่ะ
อืม
ใช่นั่นแหละที่มาของคำว่าที่รักของกะฟ้า
มันจะประมาณนี้ นั่นไง
<laughs>
ผมกำลังจะถามว่าทำไมถึงคำว่าที่รักของกาฟาผมว่าผมได้คำตอบตั้งแต่กาฟาเริ่มเล่ามาผมรู้สึกว่ากาฟาไม่ได้มองลูกค้าเป็นลูกค้าแต่กาฟามองลูกค้าเป็นที่รักอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ อ่า
ขนาดบาบอเสียยังลุกขึ้นมาทำงานได้ผมว่ากาฟารักลูกค้ามากมันไม่ใช่อารมณ์แบบพ่อแม่ค้ากับลูกค้ามันเป็นอารมณ์แบบ
ใช่
เพื่อนกันอ่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วแบบมานั่งคุยกันมานั่งโม้กันมานั่ง
ใช่ค่ะ
แบบเฮ้ยฉันมีของดีนะเธอจะซื้อไหมเหมือนเพื่อนขายเพื่อนอ่ะมันไม่ใช่แบบแม่ค้าขายลูกค้ามันผมถึงไม่แปลกใจว่าเวลากาฟาไลฟ์ทีหนึ่งคนดูเป็นหมื่นนะ เพราะความรักที่กะฟาให้กับลูกค้านี่เอง
ใช่กาฟาเองก็เริ่มต้นจากคนดูน้อยก็คือแรกๆก็หลักสิบแล้วก็ขึ้นหลักร้อยหลักพันอะไรเงี้ยแล้วก็ถึงหลักหมื่นตอนนี้แต่ว่าหลักๆก็คือว่าเราก็จะมีกิจกรรมให้กับลูกค้าประมาณแบบว่าแจกกระเป๋าใบนี้ให้ลูกค้าแชร์อะไรประมาณนี้ค่ะก็แบบเราก็ตอบแทนลูกค้าไปบ้างอะไรประมาณนั้นค่ะแต่ว่าคือหนึ่งกาฟาจะมีความจริงจังแล้วก็จริงใจกับลูกค้าเหมือนว่าถ้าลูกค้าได้สินค้าไม่ดีอะไรเงี้ยคือเราจะมีความรับผิดชอบสูงเราจะซีเรียสมากในเรื่องแบบนี้ค่ะแล้วก็เราก็จะบอกน้องๆแอดมินตลอดเลยว่าต้องดูแลให้ดีนะลูกค้าของเราอะไรเงี้ยเพราะว่าคือลูกค้านั่นก็คือคนสำคัญของเราไงก็บวกกับเราเองก็กันเองอะไรเงี้ยค่ะก็อย่างที่บอกว่ากาฟาจะรักลูกค้ามากๆคือแบบว่าเพิ่มความสนุกในไลฟ์สดคั่นเวลาสัก2
อืม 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 อ่า
นาทีคุยเรื่องเรื่อยเปื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเป็นการดึงดูดให้คนเข้ามาฟังนะแต่ผมชอบที่สุดคือตอน
ใช่ค่ะ
คือการแสดงถึงความจริงใจอ่ะจริงใจขนาดไหนคือเอาไม้บรรทัดมาวัดอ่ะ มาวัดในรายการเนี่ยเท่านี้ เชื่อไม่เชื่อไม่รู้เอาเนี่ยเท่านี้จริงๆอะไรเงี้ยนี่คือแสดงถึงความจริงใจมาก
ก็เป็นบรรทัดนั้นก็คือมีวีรกรรมแบบเยอะมาก
ยังไงบ้างครับไม้บรรทัดนะครับ
ก็ถ้าเกิดว่ามีแบบว่าถ้าสมมติว่าแบบแม่ค้าคะส่งของเมื่อวานทำไมวันนี้ยังไม่ได้ของเราก็จะขึ้นบรรทัดปุ๊บเดี๋ยวก็ตี้กับไม้บรรทัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบ
แล้วก็
สร้างความสนุกสนานสร้างความหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แต่ถ้าถามว่าไม้บรรทัดนั้นน่ะก็คือ เอาไว้เน้นแบบวัดกระเป๋า แล้วก็แบบถือแบบเล่นๆกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกคนรู้สึกเหมือนมันเป็นอาวุธอันหนึ่งที่ ผมชอบดูกาแฟเพราะไอ้ไม้บรรทัดนั่นแหละซื้อไม่ซื้อ อะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกแบบ
คือออกแนวขู่ใช่ไหม
คือแบบผมเลยสนุกผมรู้สึกว่ามันสนุกที่ผมไปสัมภาษณ์นะเรื่องของความซื่อสัตย์และความจริงใจกับลูกค้าอันนี้สำคัญที่สุด
ใช่ค่ะใช่ ใช่
เมื่อไหร่ที่เราให้ความสำคัญกับลูกค้าให้ความรักกับลูกค้าเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันประสบความสำเร็จของมันเองแต่ถ้าเราไม่จริงใจขายของแบบขายให้พ้นตัว
ใช่ ใช่ค่ะ
เอาของไม่ดีมาแล้วก็ขายมาได้เงินมามันจะขายได้แค่ครั้งเดียวโอเคและสุดท้ายนี้กับพายอยากจะฝากอะไรกับผู้ชมในวันนี้บ้างครับ
สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากน้องๆว่า ใครที่กำลังเจอประสบปัญหานู่นนี่นั่นกะฟาอยากจะให้พวกเราสู้เพราะว่าขนาดกะฟาเป็นผู้หญิงที่ไม่มีอะไรเลยยืนจุดๆนี้ได้พวกเราเองก็ทำได้เหมือนกัน
นี่แหละครับคือชีวิตเจ้าแม่นะครับต้องใช้คำว่าเจ้าแม่แห่งวงการออนไลน์นะครับซึ่งเริ่มต้นจากการทำในสิ่งที่เขารักและเขาขายความรักเขาไม่ได้ขายสินค้าให้กับลูกค้าของเขาแต่เขาขายความรักเขาขายความจริงใจให้กับลูกค้าของเขาเป็นที่มาของคำว่าที่รักของกะฟานะครับนี่ก็เป็นชีวิตของเขาเมื่อไหร่เราเริ่มต้นจากความรักแล้วเราทำงานด้วยความรักไม่ว่าจะมีอุปสรรคมากมายขนาดไหนไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคหรือความยากลำบากขนาดไหนเราจะข้ามผ่านมันไปได้เพราะพลังความรักนี่นะครับที่จะทำให้เราสู้ทุกอุปสรรคและก็ทำให้เราประสบความสำเร็จได้ในทุกๆอย่างอย่างที่กะฟาได้ทำในวันนี้นะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณกะฟานะครับ Makee Shop นะครับที่ได้ให้เกียรติมาให้เราได้มาพูดคุย
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ในรายการ The IRON MASU ของเราในวันนี้นะครับก็ขอบคุณอีกครั้งนึงนะครับคลิปหน้านะครับผมจะพาไปสัมภาษณ์ใครหรือว่าพาไปพูดคุยกับใครนั้นก็ฝากติดตามนัดคุยของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ